สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมครับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ พระผมก็จะเปลี่ยนหน้าทุกวันนะครับผมจะเปลี่ยนหน้าพระทุกวันเนาะเพราะว่า เช่าทุกวันซื้อทุกวัน นะครับเช่าทุกวันซื้อทุกวัน แล้วก็ปล่อยเช่าขายทุกวันเหมือนกัน นะครับเพราะว่าเราก็ ถือว่าสร้างเป็นอาชีพได้นะครับ ฉะนั้นก็ พระผมส่วนใหญ่ก็ เรียกว่าไงล่ะ อยู่แค่วันเดียวก็ไปแล้วครับเพราะว่าผมเน้นปล่อยไวนะครับผมเน้นปล่อยไวผมเน้นราคาไม่ได้แรงอะไร นะครับแต่ก็มีหน้าที่หาผ้ามาให้ลูกค้านะครับหาเท่าที่เราคิดว่าดีที่สุดนะครับ เอามาให้ลูกค้าบูชาต่อเช่าต่ออะไรประมาณนี้นะครับลูกค้าบางคนอาจจะ ไปเก็บสะสมนะครับบางท่านก็อาจจะไปออกตัวต่อนะครับก็จะมีกำไร นะครับไหนมาดูกันนะวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับไหนมาดูกันนิดนึง ก็ <coughs> วันนี้ได้เลี่ยมทองมาองค์หนึ่งนะครับได้เลี่ยมทองมาองค์หนึ่ง หลวงพ่อคูณ นะครับวันนี้ซื้อพระเลี่ยมทองมาองค์หนึ่งหลวงพ่อคูณนะครับปี17นะครับ ตอนนี้ราคาทองเนี่ยซื้อยากมากนะครับราคาพระเลี่ยมทองนี่ซื้อยากมาก นะครับที่ผมบอกว่าซื้อยากเพราะอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำค่อนข้างแพงนะครับ พอราคาทองคำแพงนะฮะ พระที่เลี่ยมทองเนี่ย นะครับก็จะราคากรอบสูงไปด้วยนะครับ บางทีซื้อแบบ <laughs> เต็มเหนียวนะครับบางทีก็ซื้อแบบเต็มเหนียวซื้อแบบ ชอบจริงๆถึงซื้ออะไรประมาณนี้ นะครับตรงนี้เป็นหลวงพ่อคูณนะหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ รุ่นนี้สร้างเป็นหลักแสนเหรียญนะฮะ ปี17นี่สร้างเป็นแสนเหรียญ นะครับ หลวงพ่อคูณพุทธคุณยังไงครับนะครับพระหลวงพ่อคูณเนี่ยนะฮะเท่าที่เราทราบกันดีนะครับหลวงพ่อคูณนี้เป็นพระนิรันเป็นพระนิรันตรายนะครับแก้ไขนะครับเป็นพระนิรันตรายอันดับ2รองจากหลวงปู่ทวด นะครับสุดยอดเลยพ่อคูณนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีหลวงปู่ทวดใช้นะครับหลวงพ่อคูณเป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ บางรุ่นบางอย่างก็ราคาไม่แรงมากนะยกเว้นรุ่นบางรุ่นนะครับราคาก็ว่ากันเป็นหลักแสนหลักล้านเหมือนกัน นะครับเอารุ่นที่สามารถจับต้องได้ก็มีฮะมีหลายๆรุ่นนะครับหลักพันหลักหมื่นหลักร้อยแล้วแต่คุณชอบนะครับ อย่างนี้เหรียญก็ปี17เหรียญนี้ก็สวยดีนะครับก็สวยดี นะครับแล้วก็เลี่ยมทองแท้มานะครับนี่เลี่ยมทองแท้มานะเฉพาะราคาทองก็แพงแล้วฮะนะครับเฉพาะซื้อราคาทองมาก็แพงละ <laughs> แต่ไม่เป็นไร นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะอยู่ไหมนะครับแต่ถ้าราคาถูกมากก็ขายไม่ได้นะเพราะว่าจะขาดทุนเลยประมาณนี้ นะครับเราก็อยู่ในส่วนที่เราพอมีกำไรผมก็ปล่อยนะครับ นี่เป็นเสือ นะครับถ้าเสือแบบนี้นะนี่เสือตัวนี้เก่านะฮะ นะครับกระเช้าเงินเรียบร้อยเลยอย่างนี้เขาเรียกว่ากระเช้านะครับกระเช้าเงิน เสือเก่านะครับถ้าเสือแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะเขาก็ต้องตีลงทางพ่อปาน นะครับหลวงพ่อปานบางเฮียหรือว่าหลวงพ่อปานคลองด่านนั่นเอง นะครับพุทธคุณเสือนะครับคงกระพันชาตรีนะครับ นะฮะเด่นเกี่ยวกับด้านอำนาจ นะครับแล้วก็ยังเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมด้วยนะครับผมพูดทุกวันเลยนะฮะบางท่านถาม เมตตามหานิยม ยังไงนะครับก็เสือเป็นสัตว์ที่น่ากลัวนะครับแต่เราก็ยังอยากพบอยากเจออยากเห็นนะฮะนั่นแหละฮะคือสิ่งที่เรียกว่าเมตตา นะครับแล้วนี่ก็กระเช้าเงิน นะครับเขี้ยวเสือนะครับสวยดีฮะสวยดี นะครับเสืออ้าปากนะครับเสือพ่อปานจะมีอ้าปากอ่ะ ไม่อ้าปากอ้าปากกับหูปากนี่แหละนะครับตัวนี้อ้าปาก นะครับ ก็ กระเช้าเงินเรียบร้อยเลยสวยดีนะครับ ส่วนนี้ นี่เป็นเสือเต็มเขี้ยวนะครับ รอยจานเลอะลือจานกอหญ้าอย่างเงี้ยนะครับแน่นอนฮะผมก็ต้องตีลงทางสายบางเฮียเหมือนกัน นะครับ นี่ก็ต้องตีลงทางสายบางเฮียทางคลองด่านเหมือนกันนะครับก็ต้องตีลงทางพ่อปานเหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นเต็มเขี้ยวนะฮะ นี่เป็นเต็มเขี้ยวนะครับ เลี่ยมเงินพร้อมใช้เหมือนกันพุทธคุณนะครับก็เหมือนกัน นะครับ ราคานี่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบ ราคาพ่อปานไม่มีคำว่าถูกหรอกฮะนะครับเล่นกันแพงเท่านั้นแหละ นะครับนี่ก็เป็นเขี้ยวเสือนะครับสวยดีนะครับสวยดีเขี้ยวสวยเขี้ยวมันดี นะฮะ เสือเขี้ยวแกะหลวงพ่อปาน นะครับ องค์นี้เป็น รูปหล่อระฆังหลวงพ่อทบ ชนแดน นะครับเก่าดีนะครับ หลวงพ่อทบนี่ท่านสร้างหลายปี นะครับหล่อระฆังอย่างนี้น่าจะปี05นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะปี05นะครับหล่อระฆังพ่อทบเนี่ย นะครับเก่านะฮะสวยดี นะครับองค์นี้เซียนใหญ่ถามซื้ออยู่แต่ก็ราคาก็ไม่ได้แพงแล้วละครับนะครับแต่เวลาเขาไปปล่อยเขาปล่อยแพงนะ เรารู้อยู่ฮะบางทีก็เลยไม่ได้ขายให้หรอกนะครับบางทีก็ เอามาให้ลูกค้าดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ <laughs> หลวงพ่อทบชนแดนนะครับปี05นะครับหล่อระฆัง นะเดี๋ยวหล่อระฆังนะครับ อ่ะอีกสักองค์หนึ่งนะครับอีกสักองค์หนึ่งเดี๋ยวให้ดูสักองค์หนึ่ง องค์นี้ครับ องค์นี้เขา เรียกว่า วัดระฆังหลังค้อน ผมพูดตรงๆเลยนะฮะนะครับเมื่อเรา กล่าวถึงวัดระฆังเนี่ยทุกท่านต้องคิดถึง จักรวรรดิแห่งพระเครื่องอันเลื่องลือนะครับของ ท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับแต่ถ้าเกิดเรา จะเล่นอย่างนั้นนะครับถ้าเราอยากซื้อแบบ ราคาเต็มป้ายมันก็เป็นพระที่สุดเอื้อมนะครับ หลายๆท่านเอื้อมไม่ถึงฮะราคาว่ากันเป็นหลัก10 ล้านหลักล้านขึ้นเลยประมาณนี้ นะครับหลักหลายๆสิบล้านนะฮะนะครับที่ เซียนใหญ่ที่คนมีเงินเขาเล่นกันนะครับ หลายๆท่านก็เถิบลงมานะครับอาจจะเล่นเป็นพระปิลันนะครับพระปิลันก็ พระพุทธบาทปิลันนี่ก็เป็นพระเขาเรียกว่าพระสองสมเด็จนะครับสมเด็จพระจารย์โต ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ พระพุทธบาทปิลันก็ ของหม่อมเจ้า พระสมเด็จพระพุทธจารย์ทัตนะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมถืออยู่นี่เขาเรียกว่าพระวัดระฆังหลังค้อน นะครับของสมเด็จพุทธจารย์พุทธโฆษาจารย์นะครับ เจริญนะครับ อิสรางกูลนะฮะ นะครับก็ถือว่ามีค่านิยมไหมมีฮะนะครับระฆังหลังค้อนก็ว่ากันเล่นกันเป็นหมื่นเหมือนกัน นะครับเล่นกันเป็นหมื่นเหมือนกัน นะครับผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับพระวัดระฆังหลังค้อนเนี่ยนะมีการสร้างอยู่2ครั้งนะครับมีการสร้างอยู่2ครั้งด้วยกัน นะครับแต่จะสร้างครั้งไหนก็ เกจิองค์เดียวนี่แหละฮะปลุกเสกกันปลุกเสกด้วยกันนี่แหละนะครับ เขาจะแยกกันยังไงนะก็ตามตำราเขาก็จะเขียนไว้ว่าถ้ารุ่นแรกก็จะออกเหลืองๆออกเขียวๆอะไรประมาณนี้หน่อยถ้ารุ่น2นะครับ สร้างครั้งที่2นี่ก็จะออกเหลืองอ่อนๆหน่อยอะไรประมาณนั้น นะครับแต่จะเป็นรุ่นไหนก็ช่างนะครับ ราคาแพงทั้งนั้นนะครับเล่นกันหลักหมื่นทั้งนั้นสวยๆว่ากันเป็นแสนเหมือนกัน นะครับพุทธคุณก็ผมถือว่าครอบจักรวาลเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้เหมือนกัน นะครับพระวัดระฆังหลังคอนนะเป็นพระเนื้อโลหะทองผสมนะครับ เป็นพระเนื้อโลหะทองผสม นะครับ สวยฮะสวยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพระสมเด็จละ เป็นพระสมเด็จ นะครับได้พระสมเด็จมาสัก4องค์วันนี้ นะครับสมเด็จวัดระฆังวัดขุมพรมนะครับประมาณนั้น นะครับอ่ะ นะครับคลิปนี้ก็คงจะ เจอกันอยู่ประมาณเท่านี้นะครับโอ้ยลืมให้ชมนะครับองค์นี้เป็นพระบูชา นะครับพ่อท่านคล้ายฮะนะครับวัดจันดีฮะ นะครับพ่อท่านคล้ายเป็นเนื้อเรซินนะเป็นเนื้อเรซิน นะครับสวยดีนะครับก็ไม่ถึงกับก็มีชำรุดบ้างนิดนึงนะครับแต่ก็ ผมว่าโอเคนะครับ แท้ดูง่ายดี นะครับผมว่าสมอายุพระดีนะฮะ นะครับเพราะท่านคล้ายสนขานี่หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะฮะ นะครับก็ ราคาพระท่านก็ถือว่า โอ้โห ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน นะครับ ด้วยพุทธคุณด้วย การอยากเป็นเจ้าของนะครับของ หลายๆท่านนะครับ ซึ่งเชื่อในพุทธคุณนะครับ อ่ะอย่างไรแล้วนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในการสะสมพระเครื่อง นะครับ ดูให้เป็นดูให้ได้นะครับ แล้วท่านจะได้พระในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ ในราคาที่เราสามารถจับต้องได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ อย่างไรแล้วนะฮะ นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกับผมใหม่นะครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ใน EP ต่อไป สุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับสำหรับการรับชมรับฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ